ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666 สุยหรือเปล่า นะ อ้าวดวงความรักล้วนๆครึ่งปีหลังนะครับ มากันยัง เดี๋ยว ไอ้นี่หน่อยสลับหน่อยเดี๋ยวมันจะได้ เฮงๆนะ เริ่มเลย ลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศี ธนูวันนี้ธนูมาก่อนนะมาแล้ว ลัคนาราศีธนูนะครับดวงความรักในครึ่งปีหลังนะผมใช้ความว่าความรักล้วนๆเลย นะครับต้องบอกแบบนี้ว่าดาวเจ้าเรือนความรักของลัคนาราศีธนูเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือดาวพุธ ช่วง ก่อนจะเข้าครึ่งปีหลังเนี่ยเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ย ดาวพุธเดินเรรวนมากสมกับชื่อเขาเลยคือพุธเรรวนหรือพุธรวนเร นะครับแล้วก็จะมาเดินเสถียรขึ้นในช่วงประมาณ เนี่ยกรกฎาคมเนี่ยดาวพุธจะเดินเสถียรขึ้นนะ ทีนี้ดาวนอกจากเราดูความรักของลัคนาราศีธนูจากดาวพุธแล้ว เรายังดูนะครับจากดาวศุกร์ได้ด้วยเพราะดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนความรักของตัวแทนความรักเหมือนกัน ช่วงไหนที่ดาวพุธเดินดีดาวศุกร์เดินดีช่วงนั้นมักจะนำความสำเร็จสมหวังมาให้กับชาวลัคนาราศีธนู ช่วงไหนดาวพุธเดินไม่ดีดาวศุกร์เดินตุปัดตุเป๋ ดาวใจที่มันอยู่ในเรือนคู่ครองไม่ดีก็จะส่งผลให้ความรักของชาวลัคนาธนูจุกจิกเช่นกัน ในครึ่งปีหลังตรงนี้นอกจากดาวพุธที่ขยับเดินไปในทิศทางที่ดีแล้วนั้นนะครับ ต้องบอกว่าดาวศุกร์ก็ยังเดินไปสัมพันธ์อยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะ เดินเกาะเกี่ยวกันอยู่ตลอดอย่างนี้แหละนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคม พอสิงหาปั๊บดาวศุกร์เขาแยกออกไปอยู่กับดาวพุธซึ่งดาวพุธได้เกษตราธิบดี ซินแสหมิงขอให้คำนิยามแบบนี้ว่าพอเข้ากันยายนปุ๊บดาวศุกร์เข้าเกษตราธิบดีเลยนะครับ เดินไปอยู่กับดาวพุธเกษตรก่อนนะดาวพุธได้ทั้งเกษตรทั้งมหาอุดแล้วก็ดาวศุกร์เดินเข้าเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนลาภะของชาวธนู นะครับความรักของชาวลัคนาราศีธนูครึ่งปีหลังนั้นจะ happy สมหวัง success มากกว่าครึ่งปีแรก ต้องบอกเลยว่าจะสมหวัง success มากกว่าครึ่งปีแรก แล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนั้น นะครับมันมักจะนำมาซึ่งความโชคดีในด้านอื่นๆด้วย เหตุผลเพราะว่าดาวพุธเนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือนความรักแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนการงานด้วย ส่วนดาวศุกร์นอกจากเป็นตัวแทนความรักแล้วยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วย นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูแล้วกำลังลุ้นความรักมาก่อนหน้านี้ นะครับ ช่วงสิงหากันยานะจะเป็นช่วงความรักลงตัวของชาวลัคนาราศีธนู จริงๆเนี่ย ต้องบอกแบบนี้นะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดาวพุธมันเริ่มเดินขยับดีขึ้นเหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย ช่วงต้นๆกรกฎาคมอ่ะเริ่มขยับดีขึ้น ทีนี้อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีธนูเพิ่มเติมแบบนี้ว่า ใครนะครับที่มี plan อะไรในเรื่องของความรักนะครับไม่ว่าการคบหา การพูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับช่วงสิงหากันยาดีมากจริงๆต้องบอกว่าขยับดีตั้งแต่กรกฎาแล้วนะฮะพอสิงหากันยายิ่งชัดเจน ใครที่คบหากันมาหรือคุยกันมาน่าจะมีความรักที่ลงตัวขึ้น นะครับหรือใครที่ คุยกันไว้แล้วยังไม่ได้สรุปอะไรเป็นเรื่องเป็นราวประมาณช่วงเดือนสิงหากันยาช่วงนั้นดาวศุกร์เดินดีดาวพุธก็เดินดี นะครับแล้วถ้าเกิดใครยังโสดอยู่มีโอกาสจะเจอคนที่ถูกใจนะในช่วงสิงหาต่อเข้ากันยายน ซินแสหมิงอ่านตามดาวล้วนๆเลยนะครับกรกฎาสิงหาขยับดีกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาช่วงนั้นความรักก็ดีแต่ระมัดระวังนิดนึง อย่าเผลอไผลอะไรนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ขอให้รักคู่ของคุณมากๆอย่าไปทอดสะพานให้ใครใครมาทอดสะพานก็อย่าไปยุ่งนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในช่วงปลายปีอ่ะในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยช่วงนั้นดาวศุกร์มันมาทับลัก ได้มหาจักร นะฮะเล็งไปยังเรือนคู่ครอง นะครับต้องบอกแบบนี้เลย นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีธนู อย่างน้อยที่สุดซินแสหมิงขอสรุปให้ตรงนี้ก่อนว่าดวงความรักของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลังนั้น happy ดีกว่าครึ่งปีแรกแน่นอน happy ดีกว่าครึ่งปีแรกแน่นอน ขอให้สบายใจได้เลย นะครับดาวมันโคจรในทิศทางที่ดี นะครับขอให้สบายใจได้เลยนะอ้าวนี่ก็คือดวงความรักล้วนๆของชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงครึ่งปีหลัง นะครับท่านใดเข้ามาแล้วตามไม่ทันก็ นะเดี๋ยวตามฟังดูกันนะครับเพราะว่ามัน เริ่มต้นที่ธนูก่อนและเดี๋ยวเราก็จะต้องจับลัคนาราศีอื่นๆต่อไป นะครับทักทายนิดนึงนะคุณ บรรยภาเหรอบัญญภาใช่ไหม คุณกันนิกา คุณ อุสา2020แสดงว่าต้องมีอุสา2021 2022อ่ะอย่างเงี้ยดูทรงแล้วเนี่ย <laughs> คุณยุวดีก็มาแล้วเชียงใหม่ฝนตกปล่อยๆนะอ้าวโอเคนะ อะไรเนี่ยคุณอรัญญาเนื้อแก่นบอกธนูค่ะอาจารย์หมิงคนหล่ออุ้ยขอบคุณมากค่ะที่ชมไม่รู้ชมจริงหรือเปล่า <laughs> อ้าวลัคนาราศีธนูไปแล้วนะครับดวงความรักล้วนๆในครึ่งปีหลัง ลัคนาราศีต่อจากธนูคือลัคนาราศีอะไรจับฉลากนิดหนึ่งฮ่าฮ่า ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล